สวัสดีทุกคนนะครับ และนี่คือเกมใหม่ครับ The Battle Cat นะ พอดีมีน้องคนหนึ่งแนะนำมาให้ลองเล่นครับ ไม่เคยเล่น เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะว่ามันเป็นเกมยังไง อะไรอะ แตะไอคอนเพื่อผลิตแมวครับ รอจนกว่าจะมีเงินเก็บ อะไรอะตัวน้องหมาเหรอ อ๋อ เอาแมวมาสู้กับหมาเหรอ <laughs> เฮ้ยตัวการ์ตูนน่ารักดี เดี๋ยวที่น้องหมาจะมาแล้วอ่ะ นี่ไง ผลิตแมวนะครับ เอาละ มาจัดการเลย ปล่อยไปน้องแมวกลมๆ เฮ้ยมัน <laughs> มันเหมือนเกมแบบกวนๆอ่ะ อ่ะ แมวกับหมากัดกันครับ อ๋อ ต้องรอเงิน ทางด้านขวามือนะครับ ถึงจะกดซื้อแมวได้นะ ผลิตแมวออกมาได้ เฮ้ยเดี๋ยว พอน้องหมาตายแล้วเป็นวิญญาณขึ้นมาเลย ตัดไปเลยสู้ๆ เจ้าแมวน้อยอ่ะ เฮ้ยแต่แมวเราแข็งแกร่งมากนะครับ เลเวลอะไรอ่ะ ให้กดเหรอ อะไรอ่ะ ยิงปืนใหญ่แมวจะมีไอคอนปรากฏขึ้นอ่ะ ปิ้ว ไม่เห็นช่วยอะไรเลย เดี๋ยวนะแมวกัดปราสาทอะ ปราสาทน้องหมานะครับ นี่ กดอัพเลเวลได้ด้วย ชัยชนะได้รับ หนึ่งพัน เอ็กซ์ พี คุณสมบัติดีเลอร์นะครับ เมนูคุณสมบัติปลดล็อกแล้ว ร้านไอเทม เปิดแล้วตอนนี้ อ๋อ ภารกิจท้าทายอ่ะ เอาเข้าไป มีอะไรมาอีก ล็อกอินทุกวันและรับสแตมป์ หนึ่งวันอาหารแมว อันนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นทาสแมวหรือเปล่าเกมนี้ ที่จะบอกไปเกมเกี่ยวกับแมวมันมีเกมนะที่น่าเล่นครับ ภาพสวยดีเดี๋ยว เดี๋ยวว่ากันอีกที อ่า ไปกันต่อ อัปเกรดเหรอ พูดง่ายๆคือเป็นเกม อ่า น้องแมวเอามาสู้กันใช่ไหม รับอาหารแมวฮะ <laughs> เริ่มมาลุยกันต่อ ปลดล็อก วิธีใช้ไอเทมครับ ต่อไปเราไปที่ไหน เมื่อกี้เราไปที่จีนมาใช่ไหม ต่อไปเรา เอ้ยไม่ใช่ดิ เมื่อกี้เกาหลี อันนี้เราอยู่ที่มองโกเลียครับ เราจะเอาแมวของเราไปสู้กับน้องหมามองโกเลีย ลองเงินลองเงินขึ้นก่อนนะ หมามาส่องแล้วอะไปน้องแมวสู้ๆตอกแตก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  เงียบเงียบเงียบกันไปอ่ะ เฮ้ยมีงูด้วยเหรอ โกงอ่ะ ได้ไงอ่ะ เอาดีมา อ่ะเด้งกันไป <laughs> อันนี้เกมสำหรับเด็กเลยนะครับเด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดี เงียบเงียบเงียบกันไปอ่ะ พูดง่ายก็คือต้องทำลายไอ้ บ้านหรือปราสาทของฝั่งตัวเอ้าน้องแมวเราตายด้วย เดี๋ยวนะแล้วเรากดยิงทำไมในเมื่อ แมวเราก็สู้ไหวอยู่นะครับ หรือกดเล่นๆดี <laughs> เลเวลสี่อัพไปเลยจ้า ปึ้มเห็นไหม น่าจะต้องเอาไปยิงตอนที่แบบว่า ฝ่ายเรากำลังเพลี่ยงพล้ำอ่ะนะ แล้วเราก็ใช้ปืนใหญ่แมวในการยิง แต่โกงนะเนี่ยเอาน้องเอางูมาสู้ด้วยเนี่ยนะเรามีแต่แมว เฮ้ยแต่ว่ามันมีหลายช่องนะครับมีห้าช่องแปลว่าเราสามารถ มีแมวที่มีทักษะอื่นๆอีกใช่ไหม มีหลายรูปร่างรูปทรงนะ ใช่ใช่นะครับได้รับค่า เอ็กซ์ พี หนึ่งพันสามร้อย เริ่มอัปเกรดรู้สึกเงินขาดมือหรือเปล่าเริ่มการต่อสู้ด้วยเป๋าตังเพิ่ม แน่ใจเลยว่าคุณต้องการซื้ออาหารแมว <laughs> อาหารแมวเอาไว้ทำอะไรอะ อัปเกรดมั้ง ไปต่อ อะไรอะพระเจ้าแมวอะไรคือพระเจ้าแมว <laughs> อันนี้เกมอะ ของคนทาสแมวนะ เวลาใครจะเล่นเกมนี้น่าจะคนที่แบบ เป็นทาสแมวอะน่าจะชอบเกมประมาณนี้นะ น่าสนใจน่าสนใจ เป็นเกมกวนๆในระดับหนึ่งนะครับ การโจมตีอ๋อนี่เป็นทริคในการเล่นสินะ อะไรอะ โรงเรียนแมวใจเต้นลอตเตอรี่แมวขูดแตะเพื่อขูดอะ ได้อะไรอะรางวัลที่หนึ่งครับอาหารแมวร้อยห้าสิบ อ๋อแล้วโอ้ยได้รางวัลที่หนึ่งเลยนะ อวดรางวัลของคุณไม่ไม่ไม่อวด ไปอีกสักรอบไหม อันนี้คืออะไรอย่าง เก็บสมอะไรเร่งความเร็ว ผลิตเงินระหว่างการต่อสู้ มีบัฟด้วยเหรอ <laughs> มาอีกสักที่ครับจีนเหรอ อันนี้ มองโกเลียนี่เอเชียหรือเปล่าวะ ภูมิประเทศนี่คือแล้วไหนอะไหนแมวไหนหมาล่ะ ทำไมมันโล่งๆอย่างนั้นนะ เอาไงดีวะเอามาแล้วครับ เอ้าทำไมมันมาโล่งๆแบบนี้ ไปน้องแมวสู้ๆครับ เอามาสองตัวแล้วว่ะ เราก็สองตัวเหมือนกันมันมาสาม ทำไมมันผลิตเอามางูมาอีกอะ ทำไมมันผลิตสัตว์มาไวจัง โกงปะเนี่ยโหมาหลายตัวละ น้องแมวสู้ๆอย่าท้อ แมวต้องครองโลกครับ เจ้าเหมียวเราต้องครองโลก เงียบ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  ได้เงินมากขึ้น อ่ะโอเคโอเคมา แล้ว เอาแล้วมันไปไหนอ่ะ ทำไมมันไปขอบล่ะ <laughs> แล้วปืนใหญ่แมวยิงได้แค่นี้ด้วยนะ ยังไงอ่ะ เอ้าเลื่อนได้ <laughs> เลื่อนได้ก็ไม่บอก เงียบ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  อ๋อก็แค่ทำลายปราสาทนะครับแล้วก็ ไต่อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะเก็บเลเวลเก็บ เอ็กซ์ พี ไปเรื่อยๆนะ ชนะแล้วโอเคทุกคน ผมว่าเกมก็ประมาณนี้แหละนะ เออถ้าใครชอบก็ลองดูนะครับกดไลค์กด Subscribe หรือโหลดมาเล่นได้นะ เดี๋ยวผมดูยอดคลิปก่อนอ่ายอดดูวิวก่อนนะครับ ถ้าสมมติเยอะก็เดี๋ยวเล่นต่อนะ ก็เฮ้ยมีแมวใหม่ว่ะ เฮ้ยได้แมวใหม่แล้ว อันนี้แมวอะไรอะแมวถือขวาน เฮ้ยน่าลองน่าลอง เดี๋ยวคลิปต่ออ่าเดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยว่ากันนะทุกคน ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ